ก็เวลาเดินก็ฝึกยืนหายใจยาวๆทีนี้เมื่อกี้พูดถึงเรื่องคำว่าสมาธินั่งสมาธิ จริงๆแล้วคำที่ถูกเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่านั่งสมาธินะเขาเรียกนั่งภาวนา เพื่อให้เกิดสมาธิเกิดสมาธิจะเป็นผล ตัวภาวนาเป็นเหตุก็จะมีสมถะภาวนากับวิปัสสนาภาวนา สมถะก็คือการตะล่อมจิตเข้าสู่ความสงบส่วนวิปัสสนาก็คือทำจิตให้เกิดปัญญา หรือก็เรียกอีกอย่างก็คือสมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐาน คำว่ากรรมะแปลว่าการกระทำ ฐานะแปลว่าที่ตั้งกรรมฐานก็คือที่ตั้งแห่งการกระทำ สมถกรรมฐานก็คือที่ตั้งแห่งการทำจิตให้สงบส่วนวิปัสสนากรรมฐานก็คือที่ตั้งของการทำจิตให้เกิดปัญญา นะทีนี้ก็ฝากไปนิดหนึ่งว่าสำหรับที่หายใจไม่สะดวกเพราะเราไม่ค่อยได้ฝึกเขานะเราหายใจแบบความเคยชิน หายใจแบบมักง่ายอ่ะ ก็คือหายใจปล่อยกันแบบนั้น เราไปฝึกหายใจยาวๆดูสักนิดหนึ่งเอานาฬิกามาตั้งข้างหน้าแล้วดูว่าเราได้มาตรฐานไหมถ้าเกิน26ครั้งผิดมาตรฐานนะลองดู
สาธุเจ้าค่ะ คุณขา
วิสัชนา
การรักษาศีลข้อ 4ในการทำงานควรยึดมั่นสิ่งใดคะ
ข้อ4ไม่ได้บอกว่าห้ามพูดปดนะ ในศีลข้อ4ท่านบอกว่าเจตนางดเว้นจากการประทุษร้ายผู้อื่นด้วยวาจา งดเว้นจากการประทุษร้ายผู้อื่นด้วยวาจา คุณหมอ พ่อแม่ร้องไห้พาลูกเลือดอาบมาเลยส่งให้คุณหมอจับเข้าห้อง ICU ร้องใหญ่หมอช่วยด้วยช่วยด้วยพอพาเข้าไปปั๊บลูกหยุดหายใจ คุณหมอออกมาพ่อแม่เป็นไงเป็นไง ถ้าคุณหมอบอกว่าลูกตายแล้วเป็นไงพ่อแม่เป็นไง ตายตามนะช็อก คุณหมอจะพูดอย่างไรเพื่อไม่ให้ผิดศีล หมอไม่ต้องบอกว่าตายแต่หมออาจจะบอกว่า ไม่เป็นไรนะใจเย็นๆเดี๋ยวหมอพยายามจะช่วยทุกวิถีทางเลย นะจะช่วยให้สุดความสามารถเลยไปนั่งคอยก่อนก็แล้วกัน นะ ก็คือว่าซื้อเวลาไปสักนิดหนึ่ง พอตอนหลังก็ หมอพยายามอยู่นะ คือมันตายแล้วแต่พยายามว่าทำยังไงมันจะฟื้นขึ้นมานะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าตายแล้ว เพราะฉะนั้นในที่ทำงานก็คือเจตนางดเว้นจากการประทุษร้ายผู้อื่นด้วยวาจาพระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่าใช้หอกคือปากทิ่มแทงกัน บางคนชอบเอาปากไปทำเป็นหอกเจอใครไม่ได้ต้องทิ่มเขาอยู่เรื่อยวันไหนไม่ได้แขวะใครวันนั้นนอนไม่หลับ วันไหนไม่ได้หาเรื่องใครไม่ได้ตะคอกใครท้องมันจะอืดอืดอืดขึ้นมา คนประเภทนั้นเคยเจอไหม นั่งแถวนี้มีไหม บางทีก็ถามดีๆเห็นกุญแจไหมเราก็บอกอยู่นั่นไงเขาก็ขอบคุณก็จบนะ บางทีก็ถามเห็นกุญแจไหม ถ้าเป็นงูกัดตายไปนะ เนี่ยนี่ก็คือชอบเอาปากไปทำเป็นหอกทิ่มแทงเขา จนกระทั่งบางคนเกลียดปากคนนั้นเลย คนคนนั้นกลายเป็นตัวสลายม็อบก็มีนะ เขากำลังนั่งคุยกันดีๆพอหันมาเห็นหน้าเราแค่นั้นก็แตกเลยม็อบกระจายเลยนะเคยเจอไหมคนประเภทนี้พวกสลายม็อบนะเพราะฉะนั้นคุยกันดีๆ คุยกันดีๆน้ำลายของเราทำให้เป็นน้ำอมฤตก็ได้หรือทำให้เป็นน้ำกรดก็ได้น้ำอมฤตหยดลงไปตรงไหนก็มีแต่ความชุ่มชื่นน้ำกรดหยดลงไปที่ไหนก็มีแต่กัดมีแต่ซ้อมีแต่ทำลาย พนมมือว่าตามให้คาถา พูดดีมัดใจ พูดร้ายมัดคอ ตกลงมัดใจกับมัดคอมัดอะไรดี และปัจจุบันเราชอบมัดอะไร นะลองดูนะพูดดีมัดใจพูดร้ายมัดคอเอาว่าตามอีกครั้งหนึ่งนะ จะเจรจาคราใดใคร่ครวญก่อน เป็นขั้นตอนป้องกันซึ่งปัญหา จะก่อกิจการใดใช้ปัญญา พิจารณาก่อนทำไม่ซ้ำเติม โอ้แต่งได้ดีมากเลยก่อนวันนี้ช่วยสาธุดังๆให้คนแต่งด้วย นั่งอยู่ตรงนี้แหละ นะสาธุจ้ะ
สาธุเจ้าค่ะ คำถามนี้จากอุจฉา
วิสัชนา
กราบนมัสการพระคุณเจ้าดิฉันจะขอความเมตตานะคะเป็นผู้หญิงแต่มีความคิดที่จะออกไปอยู่วัดปฏิบัติธรรมตลอดชีวิตโดยที่ตัวเองไม่มีเงินเก็บไม่มีรายได้ จะมีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่และจะมีอุปสรรคมากน้อยไหมเจ้าคะกราบขอบพระคุณ
เป็นไปได้มีอุปสรรคแน่นอน นะถ้าไม่มีเงินเก็บแล้วไปอยู่วั การอยู่บางครั้งมันแล้วแต่วัดด้วยนะถ้าไปบางที่บางที เขาเอาฐานะการเงินเอาสังคมมาวัดเขาก็จะมองเราต่ำ เวลาเจอเราก็จะมองตั้งแต่หัวถึงเท้าแล้วไล่จากเท้าขึ้นไปที่หัวอีกครั้งหนึ่ง นะเราจะทนกับสายตาเหล่านั้นได้หรือเปล่า ถ้าเราทนได้ก็โอเคแต่ถ้าทนไม่ได้ขยันหาเงินไว้ก่อนให้ได้สักก้อนหนึ่งแล้วก็ไปฝากธนาคารไว้เสร็จแล้วเราก็กินดอกกันแล้วกันถ้าเป็นข้าราชการต้องมีบำนาญเพราะฉะนั้นไปอยู่วัดไหนใครจะว่าอะไรคนก็ไม่กล้าว่าเพราะว่าเรามีบำนาญที่จะเลี้ยงตัวเราอยู่ แต่ถ้าเราไม่มีอะไรเลยแล้วไปอยู่วัด คนเขาทราบเขาก็อาจจะมองเราว่าเราไปเบียดเบียนวัดไปก่อวัดตรงนั้นนะลองดูว่าจะทำอย่างไรผู้หญิงไม่เหมือนผู้ชายนะ ผู้ชายก็เป็นพระก็ไปบิณฑบาตก็มีสายการบินอยู่นะเราก็สามารถที่จะไปก็ใช้ได้ อาจจะบินสัมปทานเส้นอื่นบ้างก็ไม่เป็นไรก็พอพูดพอจากันได้ ทีนี้เรามาบอกว่าเลือกวัดถ้าเราเลือกวัดได้ถูกต้องไม่มีปัญหาวัดบางวัดเป็นสายปฏิบัติจริงๆอย่างเช่นของที่ราชบุรี แม่ชีกอเขาสวนหลวงตรงนั้นก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม อาตมาก็ไม่ทราบว่าที่เขาเต็มหรือเปล่า และอย่างคุณแม่ชีสันสดีอาตมาก็ไม่ทราบนะตรงนั้นแต่ว่าบอกว่าต้องเลือก ถ้าเลือกวัดได้มันพอเหมาะพอดี ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าผิดวัดก็มีปัญหา ทีนี้ถ้าจะไปอยู่วัดอาตมาก็ฝากนิดหนึ่งโยมไม่ว่าไปวัดไหนก็แล้วแต่ถ้าเราไปอยู่วัดเราต้องทำลายวัดให้ได้นะ ฮัลโหลยังอยู่ไหมเนี่ย ถ้าอยู่วัดต้องทำลายวัดให้ได้ เราไปอยู่วัดไปปฏิบัติวัดเพื่อทำลายวัด โอ้โหใจไม่ดีเลยพระยุให้ทำลายวัด นะไปอยู่วัดไปปฏิบัติวัดเพื่อทำลายวัดวัดตัวแรกสะกดด้วยอะไรดอเด็กวอแหวนแม่อากาศดอเด็กวัดไปปฏิวัดปฏิบัติวัดวัดตัวที่สองสะกดยังไง ตอเต่ารอเรือจ้ะเพื่อทำลายวัดสะกดยังไง ต่อประสาทตรงนั้น ก็คือไปอยู่วัดปฏิพฤติวัดเนี่ยวัตระเพื่อทำลายวัดก็คือวัฏสงสารการเวียนว่ายตายเกิดน้อยใจแค้นใจช้ำใจ วุ่นวายใจบางคนเนี่ยไม่ได้ทำลายวัด แล้วก็ไปอยู่วัดแล้วก็ไปหาเรื่องกับคนในวัดอีกทำให้มันเกิดวัดใหม่ขึ้นมาอีกนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ลองดูเวลาจะไปก็ต้องฝึกตัวเองบางคนเครียดไปที่ทำงานก็ไปก่อความวุ่นวายในที่ทำงาน อยู่ที่บ้านก็ทะเลาะกับคนที่บ้านตลอดแล้วก็เครียดตลอด หน้าบางทีบอกคุณไม่รักนะเครียดจากบ้านไปที่ทำงานเพื่อนก็ถามเป็นไร ทะเลาะกับคนที่บ้าน ทะเลาะเรื่องอะไร กูไม่รู้ยังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่อง คือมันทะเลาะทุกวันนะจนกระทั่งไม่รู้ว่าทะเลาะเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นถ้าจะทะเลาะก็คือทะเลาะเสร็จถามแฟนว่าตกลงวันนี้เราทะเลาะกันเรื่องอะไร มันจะถามมาถามทำไม บอกว่าเมื่อวานนี้เพื่อนถามทะเลาะเรื่องอะไรแล้วบอกเขาไม่ถูก เพราะฉะนั้นให้รู้เป็นเรื่องๆไปแต่จริงๆทะเลาะกันมันดีไหม ไม่ดีนะคนโบราณบอกว่าบ้านไหนถ้าคุยกันดี